ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูความแตกต่างนะคะของ WordPress ซึ่ง WordPress เนี่ยก็จะมีด้วยกันสองแบบ ก็คือ WordPress dot com แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ WordPress dot org นะคะ ซึ่งสองตัวเนี้ยมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าจะแตกต่างกันตรงไหน ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ WordPress dot com ซึ่ง WordPress dot com เนี่ยก็จะเป็นการให้บริการในการสร้างเว็บไซต์ฟรี แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเมื่อเราตั้งชื่อ Domain Name หรือว่าชื่อร้านค้าสินค้าของเราแล้วเนี่ย จะมีนามสกุลของ WordPress นั้นพ่วงไปด้วย อย่างเช่นเราต้องการสร้างชื่อร้านค้าของเราว่า ร้าน ซี ซี ดี เค เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราที่เราไปจด Domain Name แล้วเนี่ยเราจะต้องมีนามสกุลของ WordPress ก็จะเป็น ซี ซี ดี เค เอ็ม ดอท wordpress dot com นะคะ ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะคะของ WordPress dot com ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่ข้อดีของ WordPress dot com นะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ซึ่ง WordPress dot com เนี่ยจะเป็นบริการฟรีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตั้งชื่อ Domain Name นะคะ จนถึงจนจบในการสร้างเว็บไซต์ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ต้องการที่จะอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ในตัว WordPress ที่มีมากับตัว WordPress แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่แพงมากค่ะ ก็จะจ่ายเป็นรายเดือนไปนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียค่า hosting ต่างๆนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่อยู่ใน WordPress ของเราเนี่ยก็ได้เก็บไว้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของ .com แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา รวมถึงมีปลั๊กอินนะคะที่ทางตัวระบบ WordPress เองเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้เราอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ sync กับทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ รวมไปถึงการใส่ Google Map นะคะ การแชร์ตำแหน่งสถานที่ต่างๆ ในตรงนี้นะคะ WordPress dot com ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ แต่ว่าข้อเสียของ WordPress dot com นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น เราจะมีชื่อ Domain Name นะคะ ที่จะต้องต่อท้ายด้วย WordPress แล้วก็ต่อท้ายด้วย .com ซึ่งตรงนี้อาจจะมีข้อจำกัดกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งภาครัฐหรือว่าองค์กรที่จะต้องใช้เฉพาะเจาะจงนะคะ .ac .th ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยน เราก็ต้องเสียตังค์นะคะ เพื่อที่จะเอ่อเพิ่มนะคะ ปรับเปลี่ยนเป็น .org .go .th หรือว่าอะไรก็ตามแต่ รวมไปถึงในเรื่องของการปรับแต่งนะคะ ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เช่นเดียวกัน สวยงามได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะปรับแต่งได้ไม่มากนะคะ อาจจะปรับแต่งได้แค่เรื่องของสี เรื่องของพื้นหลัง การใส่รูปอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะทำ เอ่อ เรื่องของรูปแบบตัวอักษรอะไรมากไม่ได้นะคะ และการโหลดปลั๊กอินนะคะ ก็คือไม่สามารถทำได้นะคะใน WordPress dot com ค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงตัวที่สองนะคะ ก็คือ WordPress dot org นั่นเองค่ะ ซึ่ง WordPress dot org เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว WordPress dot com เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจะถอดในเรื่องของระบบนะคะออกมา แต่ในการจด hosting นะคะ หรือว่าในการจด domain name ต่างๆเนี่ย ผู้ประกอบการนะคะจะต้องนำไปจดเอง ซึ่งค่าใช้จ่ายในการจด hosting หรือว่า domain name เนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ราวๆ พันห้าร้อย ถึง สองพัน ต่อปีนะคะ ซึ่งถ้าเรานับเฉลี่ยเป็นรายเดือนแล้วเนี่ย ก็จะถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เราสามารถทำได้เองค่ะ ข้างในไม่ว่าจะเป็นธีม ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปลั๊กอินต่างๆนะคะ อย่างเช่นการใส่ปลั๊กอินในการ translate หรือว่าในการใส่ปลั๊กอินเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆ เราก็สามารถทำได้ใน WordPress dot org ค่ะ ค่ะ และข้อดีของ WordPress dot org นะคะ นอกเหนือจากการที่เราสามารถจะโหลดปลั๊กอิน อย่างเช่น Translate นะคะ ในการแปลภาษาต่างๆได้แล้ว เรายังมีระบบของ e-commerce นะคะ ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะค้าขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของเราได้เอง รวมถึงการมี PayPal นะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเงิน หรือคุยกันเรื่องเงินเกี่ยวกับลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ .org นะคะ มีธีมให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะว่าธีม .org เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ส่วนข้อเสียของ WordPress dot org นะคะ ก็แทบจะหาไม่เจอเลยค่ะ เพียงแต่จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ hosting แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจด domain name เท่านั้นเองค่ะสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่นะคะ ที่ต้องการจะมีร้านค้าออนไลน์เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์สินค้าของตัวเอง เราขอแนะนำให้ทุกคนนะคะใช้ WordPress dot com ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นสตาร์ทอัพชุมชนค่ะ